นะ กลัวพอ
นี่นะครับหมาตัวนี้นะครับ ที่ผมเคยลงไว้เมื่อกระทู้ก่อนว่าที่ว่าน้าผมเลี้ยงมาถึง10 ปีครับที่พิการไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ไม่ว่าจะขี้จะเยี่ยวอะไรต้องคอยดูแลจุดยากันยุงให้กันยุงมากัด คอยดูแลถึงเวลาก็ต้องพาไปนอนตรงนี้ครับ
เออนะห้อยเนาะตู้แล้วคน
นะครับที่นอน
ไม่พูดเราก่อนนะเห็นนะ
นะครับไม่สามารถขยับได้เลย เลี้ยงมาแล้วประมาณ10 ปีกว่าแล้วครับอันนี้
เออน้อยผ้านี่หรอ
นภรแล้วมันนอนตรงไหนเดี๋ยวให้มันนอน
นอน นะเขาให้
นี่ ครับคนเลี้ยงใจบุญแน่เค้งทางโลกโอ้โหนภรเดี๋ยวไม่เห็นหน้าเอาชัดๆนี่ เอางี้ส่งสายยิ้มหน่อย
ยูว่าว
<laughs> คิดว่านะครับแล้วนอนถ้ามันนอนกี่โมงนภรตอนนอนถ้านอน
ถ้ามันนอนอ่ะ
ครับ
ถ้ามันจะนอนที่สนิทก็เที่ยงคืน
อ๋อจะนอนสนิทเที่ยงคืนจะเห่าอย่างนี้เรื่อยๆอ๋อไม่เห่า
เฮาสักอย่าง นี่คนเป็นแม่แม่น่านอนเนี่ยเพราะว่าถ้านอนเที่ยงคืนนี่นะไม่ได้ลุกละถือว่าเจ้า ถ้ามันนอนเจ้า
อ๋อถ้านอนเที่ยงคืนถ้านอนเที่ยงคืนนี่จะได้
หลับไปละให้หลับถึงเจ้า
หลับยาวหมาจะหลับยาวแต่ถ้าหมานอนสัก 2-3 ทุ่มได้ตื่น
โอ้ตื่นละ
ต้องตื่นมาดูแล
ลุก พลิกเอง
อ๋อตื่นมาไงพลิกไงมัน
พลิกไว้ พลิก
พลิกทำไมอะนะพร
พลิกมันจะนอนปิ้นเหมือนได้พลิกคนเดียวได้
อ๋อต้องพลิกตัวให้
นะ แต่ก็ชีอ่ะเปียนะก็เปลี่ยนเนี่ย
อ๋อ ถ้าฉี่เนี่ยก็คอยเปลี่ยนนะครับ
เปลี่ยนเนี่ย
เนี่ยนะครับ
ราคาที่ห้อง
อ๋อต้องมีผ้ารอง
โอ้น่ะอยากได้อีมัน
นะครับ ต้องมีผ้ารองคอยรองฉี่รองอะไรคอยเปลี่ยนให้นะครับ
นะ
เนี่ยดูแลตลอด นะครับ ก็ดูแลครับดูแลกันมา10 กว่าปี ซึ่งน่าทึ่งมากนะ
น่าจะเบื่อนะ
<laughs>
เราผ้าปู
เห็นว่าบ่นว่าเบื่อเหมือนกันนะครับแต่ก็เลี้ยงมาแล้วตั้ง10
เบื่อ
กว่าปี
แล้วจะมีวัดนะ กลัวลูกมาพลิกมันอยาก
อ๋อ
แล้วสักแต่ลงมามันรับจริงๆนะ
ไอเป๊ะชื่อไอเป๊ะนะครับ
น่าเลยไปชื่อชื่ออย่าเป๊ะเป๊ะ ถ้ามันจีกับจีนะเราเปลี่ยนผ้า
ตอนนี้ก็น่าจะย้ายไปนอนแล้วนะฮะ
ย้ายไปนอน
ย้ายไปนอนนะครับตอนนี้
ย้ายไปนอน
ไปนอน ต้องคอยย้ายคอยดูแล แต่ถ้านอนน้าบอกว่าถ้านอนเที่ยงคืนก็จะสบายหน่อยก็คือ
ตื่นนอน ใช่ใช่
ถ้าตัวนี้นอนเที่ยงคืนก็จะอ๋อ
สบาย นอนเนี่ย ถ้า2-3 ทุ่มเราจะต้องตื่นมา
ถ้า2 ทุ่มยังตื่นมาอยู่ถ้าหมาตัวนี้นอนเที่ยงคืนก็คือน้าได้หลับสบายหลับยาว
เราสบาย
แต่ถ้าหมาตัวนี้นอนเที่ยงคืน3
3 ทุ่ม
ทุ่มนี้ต้องได้ตื่นมาละตี
จะตื่น
4 ตี
ตื่น
5ประมาณ
ตื่น 4 ทุ่ม
ฮะ
เจอ4 ทุ่มเจอก็ 5 ทุ่มตื่น
4 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม
มันเหี่ยว
ต้องตื่นมาเยี่ยวมาคอยดูฉี่ดูเยี่ยว
พลิกแล้วถ้าพลิกเดินมาถ้ามากับพลิกนี่
อ๋อก็อีกทีก็ต้องพลิกตัวให้อย่างนี้
พลิกนี่
พลิกให้อย่างนี้ โอเคนะครับ แม่ออน ป้ายิ้มหน่อย <laughs> โอเคครับ